มาดิมาดิปรับซอยเรามาเจอกันปรับซอยโอ้โหได้ไหมจ๊ะ ได้ไม่ได้ดูกันเอาเองพี่โอ้โหดูกันเอาเองบอกว่าดูกันเอาเองพี่โอ้โหไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพี่โอ้โห แจกจริงพี่บอกไว้ก่อนพี่โอ้โหปังสุดสด 2,897 บาทโอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณผู้ชมมา ไปต่อพี่
Going. Life keeps on going while I'm frozen in snow. Yeah, I know that she don't want me no more.
โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมมาเกมโรเยนะครับผมคงค่าย PG พี่เกมออกมาหนึ่งวันสองวันพี่นะเกมใหม่ของเราครับผมมาคงค่าย PG นะครับผมมาใครจะเล่นใครจะตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์ครับผมเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้ด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมาเราไปลุยกันนะครับผมมา โอเคแวกแคนบอยครับผมมาจัดไปพี่มา เอาเบรก50พี่ลายนอสิหมดไปพี่มาเราจะพันไหมเราจะพันไหม ดูกันเอาเองวู้ มาดิ ยังไงครับคุณดูโอ้โห7 บาทนะ ได้ไหมจ๊ะ1,200โอ้โห กินว่า320 บาทมา จะไม่ไหมพี่บอกไว้ก่อนพี่จะไม่ไหมมาอีพี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณผู้ชม นะดูกันเอาไว้นะครับผมคุณผู้ชมมาดิ scatter 3โอ้โห770 บาท ได้อยู่ครับผมคุณผู้ชม มา มาดิมาดิปรับซอยเรามาเจอกันปรับซอยโอ้โหได้ไหมจ๊ะ ได้ไม่ได้ดูกันเอาเองพี่โอ้โหดูกันเอาเองบอกว่าดูกันเอาเองพี่โอ้โหไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพี่โอ้โห แจกจริงพี่บอกไว้ก่อนพี่โอ้โหปังสุดสด 2,897 บาทโอ้โหสุดยอดนะครับผมคุณผู้ชมมา ไปต่อพี่รออะไรครับนี่ อุ้ยได้ไหมจ๊ะ จะแจกไหมพี่บอกไว้พี่จะแจกไหมโอ้โหแจกหน่อยจ้า แจกหน่อยดิโอ้โหเกินไปเปล่า มาได้อยู่ครับผมมา เบรก50แจกอยู่พี่นะเบรกน้อยๆพอพี่ เบรกตามๆพอนะพี่นะไม่ต้องเบรกเยอะๆฮะ มาดิครับผมวินมา 4,975 บาท มา 5,200 บาทมาดิ ยังไงคนดูโอ้โห แจกจริงพี่บอกไว้ก่อนพี่ใครไม่เชื่อแล้วแต่นะพี่นะตอนนี้แจกจริงพี่เวลานี้แจกจริงพี่ปันสุดๆได้เต็มเต็มพี่ นะ เวลาในตรงครับผมมาไม่มีคำตามไม่ต้อง ทำถึงครับผมมารับทุกธนาคารนะครับผมมา จัดไปพี่รับวันเลยด้วยนะครับผมมาดีครับ 5,052 บาท สวย ไปต่อพี่รออะไรครับ มา10 บาทโอ้โหได้เฉย น้อยไหมน้อยเกินไหมน้อยไปไหมพี่น้อยไปไหม มาดิครับ550 บาทเลื่อนมาเลยพี่เลื่อนมาแล้วบอกไว้ก่อนพี่เลื่อนมาแล้ว มาจากวันนี้เป็นยังไงพี่โอ้โห มาดิ917 บาทแล้วมาได้อยู่ครับผม มาดิครับทั้งหมด2,020 บาทได้อยู่ครับผมมา ไปต่อยาวๆเลยพี่รออะไรครับ มาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับผมนะพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมาพี่เข้าไปเล่นเข้าไปตามเลยพี่ลงดูนะพี่นะ โอ้โห ได้อยู่ครับผมมา 2,300 มา150 บาท โอ้โห มา เดี๋ยวคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับผม เดี๋ยวคิดใหม่เจอกันใหม่นะครับผมมาใครจะเล่นใครจะตามก็เล่นโอ้4,865 บาท มา ได้เฉยพี่โอ้โหจริงบ้ามาใครจะเล่นใครจะตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้ด้วยนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวคิดใหม่เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ
Going. Life keeps on going while I'm frozen in snow. Yeah, I know that she don't want me no more.